ชื่อต้อยนะครับทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกครับผมกิจวัตรประจำวันนะครับเช้าทำงานนะครับเย็นกลับบ้านแล้วก็ศุกร์เสาร์อาจจะมีไป hang out กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็สำหรับอาการที่เป็นบ่อยนะครับก็คือจะเป็นหวัดค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับกลางวันแดดร้อนตอนเย็นก็ฝนตกอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นหวัดง่ายแล้วก็เกี่ยวกับภูมิแพ้ง่ายด้วยครับจามบ่อยอย่างเงี้ยครับ พออายุมากขึ้นนะครับก็เริ่มรู้สึกห่วงสุขภาพเพิ่มขึ้นจึงทดลองหาอาหารเสริมที่ใหม่ๆมาเป็นตัวช่วยสำหรับเราครับผมเผอิญว่าไปเห็นคลิปคุณหมอท่านหนึ่งนะครับท่านก็ได้แนะนำรีวิวตัวอาหารเสริม ซี โอ ตัวนี้นะครับเป็นเยลลี่ทานง่ายถ้าเกิดลองทานดูแล้วก็จะทำให้ภูมิดีขึ้นผมก็เลยลองลองทดลองใช้ดูครับผมหลังจากทานมาแล้วก็เห็นผลนะครับรู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นนะครับแล้วก็ภูมิดีขึ้นไม่เป็นไข้แล้วไม่ไม่เป็นหวัดแล้วเนี่ยครับผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่มีอาการเหมือนกับผมนะครับเป็นไข้ง่ายแล้วก็เป็นอาการเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะครับใช้มาตั้งแต่กล่องแรกก็รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครับผม
ซีโอเจลลี่ สุขภาพดีครบทุกด้าน